นักฟุตบอลเองเนี่ยอาจจะไม่ได้โดนโจมตีเท่าไหร่นะครับแต่คนที่โดนด่าหนักๆตอนนี้น่าจะเป็นบรรดาผู้บริหารบิ๊กบิ๊กทีมไทยลีกนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าแบบเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงเบื้องหลังเกมไทยกับจอร์เจียกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหผมจะวิเคราะห์ยังไงดีเนี่ยนะฮะผลสกอร์ออกมาอย่างที่เราทราบแล้วก็ไม่อยากรู้นะฮะก็คือแพ้แบบเละเทะเลยนะครับแปดประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับก็เป็นการแพ้แบบสกอร์ยับเยินสุดแล้วนะครับในช่วงชีวิตที่ผมเองได้ติดตามฟุตบอลไทยมานะครับกับเกมที่เป็นทางการนะครับไม่นับเกมอุ่นเครื่องหรือว่ารายการพิเศษอะไรนะครับจะบอกว่าเป็นแมตช์ที่สุดน่าอายได้ไหมก็ว่าได้อย่างนั้นนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่เราสู้ไม่ได้ด้วยนะครับแต่ว่าก็ได้เห็นความพยายามนะครับแต่มันก็ไม่ได้จริงๆนะครับจอร์เจียเองเขาก็เอาจริงนะครับเขาบอกแล้วว่าก่อนเกมเนี่ยเขาไม่ปล่อยไว้แน่นะครับเพราะว่าเขาต้องการเตรียมทีมที่จะคัดเลือกฟุตบอลยูโรด้วยนะครับซึ่งใจผมเองก่อนเกมก็หวั่นๆเหมือนกันว่าจะยับนะครับแต่ก็ไม่คิดว่าจะห่างชั้นกันแบบนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะ เออก็ทุกอย่างในเกมนี้มันมาครบเลยครับเราขาดตัวหลักเยอะนะครับซ้อมสองวันนะครับนักเตะก็หน้าใหม่ด้วยนะครับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในเกมนะครับโดนเร็วด้วยนะครับจอร์เจเองเขาก็เร่งเกมตั้งแต่ต้นเลยนะครับแต่พวกเขาเองก็จบคมทุกจังหวะนะครับเน้นทุกจังหวะเลยนะครับเหมือนกับว่าเขาเองก็ต้องการยกระดับฟุตบอลของเขาให้ดีขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับมาโน่เองเคยมีการลองทีมแบบนี้นะครับในสภาพแบบไม่ค่อยมีตัวหลักลงเล่นนะครับใครจำกันได้ก็คือเกมที่แพ้ไต้หวันนั่นเองนะครับซึ่งคราวนั้นเองมาโน่เนี่ยได้บทเรียนเลยนะครับก็โดนด่าเละเทะเลยนะครับจนระยะหลังจะสังเกตได้ว่ามาโน่เองก็จะจัดชุดเต็มตลอดนะครับซึ่งมาวันนี้มันไฟบังคับนะครับไม่มีแกนหลักติดทีมมาด้วยทำให้ช้างศึกของมาโน่นี่เป๋เลยนะครับต่างคนต่างเล่นตื่นๆด้วยนะครับเท่ากับว่าแผนงานของมาโน่เองก็ต้องพึ่งพาชุดนักเตะแกนหลักก็ต้องมีชุดแกนหลักลงสนามเป็นอย่างน้อยนั่นเองนะครับถ้าหากจะใช้ชุดอื่นๆเนี่ยก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยเข้าระบบของเขานั่นเองนะครับก็เท่ากับว่าเกมนี้มันไฟบังคับก็เลยโดนเละแบบนี้นะฮะแล้วก็รูปแบบแท็กติกอะไรก็ใช้ไม่ได้ค่อยได้ผลเลยนั่นเองครับ นักฟุตบอลเองเนี่ยอาจจะไม่ได้โดนโจมตีเท่าไหร่นะครับแต่คนที่โดนด่าหนักๆตอนนี้น่าจะเป็นบรรดาผู้บริหารบิ๊กบิ๊กทีมไทยลีกนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าแบบเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่ามาขอไม่ปล่อยนักเตะมาช่วยทีมชาตินะครับเพราะว่าสโมสรโปรแกรมเยอะนะครับซึ่งก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็เอ่ยชื่อเลยแล้วกันนะครับว่าทีมไหนที่โดนบ้างครับก็คือ บี จี Bangkok ท่าเรือบุรีรัมย์นี่แหละครับที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับแต่ดูทรงแล้วก็คงจะลอยตัวเหนือปัญหาแน่นอนนะครับคงจะไม่มีใครออกมาพูดอะไรแน่นอนนะครับก็อย่างว่าแหละครับตามนั้นนะฮะแต่คงก็ไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกครับที่จะด่านะครับแฟนฟุตบอลทั่วประเทศด่าทั้งประเทศแน่นอนนะครับรวมถึงสมาคมด้วยนะครับที่ไม่กล้าออกมาตำหนิบรรดาพวกมีอำนาจพวกนี้ก็สมควรถูกวิจารณ์เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ นี่แหละเนาะบอลไทยนะคุณผู้ชมฮะระวังนะฮะศรัทธาจะหายไปเรื่อยๆนะครับผมเตือนไว้ก่อนนะครับถ้าทำกันแบบนี้นะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับมันเป็นแมตช์ FIFA Day นะครับเป็นแมตช์ทางการด้วยอะไรด้วยนะครับมันมีกฎข้อระเบียบอะไรต่างๆที่ควรจะต้องให้ความร่วมมือกันนะครับแต่ปรากฏว่าเรามาเล่นแบบสไตล์ไทยๆแบบนี้นะครับก็ผลสกอร์ออกมาตอกย้ำให้เราเห็นเลยว่าเราทำงานแบบไม่เป็นมืออาชีพนั่นเองนะครับก็ตามนั้นเลยครับคุณผู้ชมฮะอ่ะกลับมาที่หลังเกมเนี่ยมาโน่เองก็รับสภาพเลยนะครับจริงๆเขาเองก็ไม่คิดว่าจะโดนแบบเยอะแบบหลุดลุ่ยแบบนี้นะครับแต่ก็ต้องชื่นชมทางจอร์เจียด้วยแหละครับที่เล่นเอาแบบเอาจริงเลยนะครับไม่มีอ่อยนะฮะเลยเละกว่าที่คิดนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะซึ่งทางมาโน่ให้สัมภาษณ์บอกว่าเราเองคาดหวังที่จะทำผลงานได้ดีกว่านี้นะครับแต่ว่ามันก็เป็นแบบนี้นะครับหลายคนที่เราเรียกมาครั้งนี้เพิ่งได้โอกาสลงเล่นทีมชาติครั้งแรกนะครับ ก็มีนักเตะหน้าใหม่เยอะนะครับผลก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่คิดที่จะตำหนินักเตะของเรานะครับทุกคนที่ลงไปเล่นและมากับเราในวันนี้ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่แล้วนะครับทุกคนพยายามอย่างเต็มที่แล้วเป็นเกมที่สำคัญสำหรับผู้เล่นที่จะได้เรียนรู้นะครับเพราะว่าเราได้เจอกับทีมที่แข็งแกร่งแบบจอร์เจียนะครับเราคุยกันก่อนเกมแล้วว่าจอร์เจียมีการเปลี่ยนสถานการณ์ที่รวดเร็วแล้วก็เป็นทีมที่ดีด้วยนะครับครึ่งแรกเรามีข้อผิดพลาดเยอะนะครับแล้วก็โดนลงโทษจากความผิดพลาดต้องเรียนรู้กันไปนะครับแม่นี่ขนาดเจอกับเขาเรียกว่ายุโรปเกรด ซี นะครับโอ้โหเรายังโดนเละเทะแบบนี้เลยนะครับก็เห็นได้ชัดนะครับมาตรฐานของฟุตบอลไทยในเวลานี้เนี่ยมันเขาเรียกว่ามันตกไปเยอะนะครับมันมาด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับที่เราไม่มีตัวผู้เล่นหลักมาด้วยก็ยิ่งแล้วไปกันใหญ่นะครับ <laughs> ทีนี้มันก็ผลออกมาก็เละเทะเลยนะครับอย่างที่เราเห็นกันนะฮะก็ยังมีอีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับ FIFA Day เนี่ยเราจะต้องไปเล่นที่เอสโตเนียนะครับที่เลคอกอารีนาในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับเตะเวลา ห้าทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยก็รอส่งแรงใจเชียร์ให้กับทัพช้างศึกกันอีกเหมือนเดิมนะครับก็ส่งใจเชียร์เยอะๆนะครับสำหรับช้างศึกชุดนี้นะครับต้องให้กำลังใจพวกเขานะครับเขาอุตส่าห์เสียสละไปช่วยทีมชาตินะครับอย่างไรแล้วก็ช่วยส่งกำลังใจกันไปเยอะๆนั่นเองคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันก่อนจากกันไปก็ฝากไว้เช่นเดิมนะครับ วาย เอ ดี พี Thailand Youth Athlete Development Program นะครับวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เข้าถึงได้ตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับเดี๋ยวเขาจะมีจัดฟุตบอลแคมป์สำหรับเยาวชนอายุ แปดถึงสิบสอง ปีในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็มีกิจกรรมมากมายแล้วก็จะมีนักเตะทีมชาติไทยไปเซอร์ไพรส์ภายในงานนี้ด้วยนะครับใครสนใจสมัครหรือว่าจะดูรายละเอียดต่างๆก็ลงทะเบียนได้ที่ คิว อาร์ Code ในภาพนี้ได้เลยนะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ